ผมเข้าใจดีว่าเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยมันอาจจะพยากรณ์ลุวงหน้าได้ยากนะครับถ้าทําได้เนี่ยเราอาจจะต้องอยู่ไกลล้วก็อาจจะลุวงหน้าได้แค่เป็นหลักวินาทีเท่านั้นแต่สิ่งที่สําคัญนะครับก็คือเราไม่ได้ใช้ระบบแจ้งเตือนมาเฉพาะสําหรับเหตุแผ่นดินไหวเท่านั้นนะครับแต่เหตุอุทกภยัยน้ําป่าพายุหลายๆอย่างที่เราสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแจ้งเตือนประชาชนได้เช่นกันผมทราบนะครับขอสไลด์ถัดไปครับขอไปครับว่าท่านายกเนี่ยได้สั่งการให้ใช้ระบบเบรชั เซลล์บอร์ดแค์ s <S ไปก่อนนะครับแต่มันก็จะยังเปิดเจอปัญหาเดิมๆนะครับเพราะว่า iOS เนี่ยก็ยังต้องใช้ s m s เอยู่ดีลองย้อนกลับไปที่ผมไปพี่ปลายงบประมาณวาระหนึ่งนะครับวันนั้นผมบอกท่านประเสริฐที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ว่าท่านต้องไปคุยกับ Apple ได้แล้วว่าเซลล์บอร์ดแค์เนี่ยของมาตรฐานที่เราจะใช้กับแอ Apple เนี่ยมันคือมาตรฐานแบบไหนเขาจะได้เปิดระบบให้เรานะครับดังนั้นช่วงระหว่างนี้เราต้องมีช่องทางสำรองอื่นๆที่สามารถเตือนภัยให้ประชาชนรู้ได้เร็วที่สุดนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ เรามาดูอันนี้จริงๆอันนี้ผมอยากข้ามไปเลยนะครับดูดูจากคอมเมนต์กอะไรนะครับรีวิวเนี่ย useless นะครับ useless กับ useless นะครับข้ามไปเลยครับไม่มีประโยชน์ครับต่อไปนะครับไลน์ alert จริงๆอันนี้เนี่ยเราร่วมมือกับทางไลน์มานานแล้วนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามไลน์นี้อยู่2องแสนถ้าเราโปรโมทดีๆเนี่ยผมคิดว่าช่องทางนี้ก็พอจะเวิร์กนะครับขอสไลด์ถัดไปได้เลยครับ จริงๆเรามีประกาศของกสทชตั้งแต่ปี2555นะครับคือเรา,ส,า,า,เราเสั่งให้เขาเนี่ยพร้อมที่จะออกอากาศคําบรรยายเป็นตัวอักษรวิ่งข้างล่างแบบเหมือนที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยแหละครับหรือว่าออกอากาศวิธีเตือนภัยอื่นๆเช่นสัญลักษณ์หรือสีตามมาตรฐานที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้กําหนดได้นะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นประมาณไหนนะครับสไลด์ถัดไปนะครับลองไปดูในอาร์มคลิปนี้นะครับลงไว้3ปีแล้วครับว่าจริงๆเราควรจะทําอะไรบ้างนะครับลองไปดูกันได้แล้วเมื่อไม่นานมานี้เมื่อวีที่แล้วก็นายอาร์มก็เพิ่งลง คลิปหนึ่งเรื่องเซลล์บอร์ดแค์เช่นกันนะครับเราบังคับให้เอกนชนเตรียมพร้อมมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าและแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของมันนะครับแล้วจริงๆช่องทางนี้มันก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวด้วยนะครับรท่านประธานครับผมกรอบอุด,ดมีปาสกุลผู้แทน,นรัศดรบัญชีรายชื่อปร,ระชาชนครับ ท่านประธานครับเหตุการณ์แผน่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีสิ่งหนึ่งที่สังคมเนะี่ยหันมาสนใจอย่างจริงจังก็คือประเทศเราเนี่ยควรจะมีระบบเตือนภัยที่ดีได้แล้วนะครับขอสไลด์ด้วยนะครับฝ่ายซนผมคิดว่าระบบเตือนภัยที่ดีนะครับจะต้องประกอบด้วย3สิ่งนี้จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ก็คือข้อมูลที่แม่นยำนะครับขั้นตอน การสั่งการที่คล่องตัวแลวก็เทคโนโลยีที่ดีพอเพราะ3สิ่งนี้รวมกันเนี่ยมันจะทําให้ประชาชนเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์และสามารถรับมือกับสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นได้ทันการผมอาจจะข้ามเรื่องแรกไปก่อนก็คือเรื่องข้อมูลที่แม่นยำนะครับเพราะว่าถ้าเราจะถอดบทเรียนจากเหตุการณ์นินไว้ที่ผ่านมาเนี่ยเรามาดูปัญหาสําคัญกันก่อนที่สไลด์ถัดไปนะครับก็คือขั้นตอนการสั่งการที่คล่องตัวแล้วก็เทคโนโลยีที่ดีพอซึ่งเราไม่มีทั้งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจข้อจํากัดของ ของระบบ SMS ที่วันนั้นเนี่ยทางรัฐบาลได้สั่งให้สั่งการให้ใช้ช่องทางดังกล่าวในวันที่เกิดเหตุนะครับปิดสไลด์ก่อนได้นะครับขั้นตอนทํางานการระบบของระบบ SMS พครับท่านท่ s าน SMS เมนี่ยมันเป็นการส่งแบบ1ต่อหนึ่งนะครับระบบจําเป็นต้องรู้เบอร์โทรศัพท์ของผู้รับ ผมอธิบายคร่าวๆแบบนี้นะครับยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการส่ง SMS ให้ทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับตัวเทลโก้เนี่ยต้องให้เสาสัญญาณทุกเสาในกรุงเทพเนี่ยไปกวาดเบอร์ที่จับสัญญาณของทุกเสาเนี่ยมาก่อนว่ามีเบอร์อะไรบ้างนะครับแล้วเอาทุกเบอร์นั้นนะ่ะมาเข้าคิวเพื่อที่จะส่ง SMS และด้วยตัวระบบเนี่ยมันก็มีคอขวดของมันอยู่ครับว่ามันจะไม่สามารถส่งพร้อมกันเป็นหลักล้านๆเบอร์ได้ครับดังนั้นระบบมันก็เลยทยอยส่งไปเรื่อยๆเท่าที่สามารถจะรองรับได้ทําให้บางคนนะครับกว่าจะได้รับ SMS ก็ล่วงเลยเข้าไปวันเสาร์หรือเพื่อนผมครับได้ตอนที่ได้ SMS ก็วันอาทิตย์เข้าไปแล้วครับ และ SMS นะครับในการส่งเนี่ยมันจะจํากัดจํานวนตัวอักษรนะครับประมาณถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ประมาณร6อยตัวอักษรเท่านั้นนะครับดังนั้นการสื่อสารภายใต้ข้อจํากัดนี้มันก็อาจจะไม่สามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนและครบถ้วนได้อีกประการหนึ่งก็คือถ้าเจ้าของเครื่องเนี่ยปิดเสียงอยู่ผมเป็นคนนึงครับที่ไม่เคยเปิดเสียงโทรศัพท์เลยครับเราก็จะไม่ได้รับทราบเราก็ไม่ได้อ่านข้อความนั้นอยู่ดีแล้วมันก็จะไปรวมกับกล่องข้อความอื่นๆซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าเราแทบจะไม่อ่าน SMS เอ็แล้วเพราะเราไปใชช้้แแออปพลลิเคัันนนื่กหมดว แต่ว่าแตกต่างจากเซลล์บอร์ดแคสต์นะครับคือเมื่อทางการส่งข้อความออกไปนะครับวิธีการทํางานของมันคือเสาสัญญาณเนี่ยจะยิงข้อความเหล่านั้นไปหาเครื่องทุกเครื่องที่จับสัญญาณอยู่กับเสานั้นทันทีผมเปรียบเทียบเหมือนเป็นลําโพงนะครับถ้าเราเปิดเสียงดังๆเนี่ยเวลาเราเดินผ่านไปใกล้ๆเนี่ยต่อให้เราไม่อยากได้ยินเราก็ยังได้ยินอยู่ดีครับก็เป็น เป็นวิธีการระบบการทํางานของเซลล์บอร์ดแคสนะครับขอสไลด์ถัดไปได้เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเซลล์บอร์ดแคสก็ยังทําได้อีกหลายอย่างนะครับคือสามารถส่งเป็นข้อความยาวๆได้ทําให้สื่อสารได้ครบถ้วนถ้าเป็นการแจ้งเตือนภัยระดับร้ายแรงต่อให้เราปิดเสียงเสียงของมือถือเรามันก็จะดังขึ้นอยู่ดีถ้าท่านประธานเคยดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยเราจะเคยเห็นฉากที่ทุกคนโทรศัพท์ดังพร้อมกันบนถนนเพราะว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นนะครับและภาพเนี่ยนะครับภาพขวามือที่เห็นเนี่ยอันนี้จริงๆเป็นภาพจริงจากโทรศัพท์มือ ของผมเลยนะครับที่ผมเนี่ยไปเยี่ยมชมเอกชนที่เขาทําระบบนี้เนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับณนะตอนนั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะยิงเซล์บอร์ดแคสเข้ามาที่โทรศัพท์ของเราแล้วนะครับคําถามก็คือหน่วยงานรัฐพร้อมเมื่อไหร่นะครับอีกคุณสมบัติที่สําคัญนะครับสไลด์ถัดไปนะครับ ก็คือมันสามารถส่งได้หลายภาษาครับตัวอย่างในภาพนะครับมีคนมาคอมเมนต์ในเพจพรคประชาชนนะครับนี่คือข้อความที่เขาได้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่เขาว่าเขาได้รับเป็นภาษาไทยดังนั้นเนี่ยถ้าเราออกแบบข้อความเอาไว้หลายๆภาษาแล้วขึ้นอยู่กับว่าเครื่องนั้นเนี่ยใช้ภาษาอะไรอยู่เนี่ยชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสามารถรับรู้ได้นะครับว่า ตอนนี้กำลังเกิดเหตุอะไรขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องอรู้ภาษาไทยนะครับถ้าเราส่งเลขไทยไปเนี่ยยังไงเขาก็ไม่เข้าใจายอยู่ดีนะครับว่าตอนนี้มันกําลังเกิดอะไรขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สําคัญมากสําหรับเซลล์บอร์แดแชส์นะครับปิดสไลด์ได้เลยครับจากข้อแตกต่างของ2เทคโนโลโยีที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าคือถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ดีเนี่ยแต่ต่อให้วันนั้นเนี่ยคือต่อให้วันนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่มีเทคนโทคนโลยีนี้นะครับต่อให้วันนั้นราชการทํางานเร็วมาก ปอพอ,พอสั่งการ2นาทีแล้วสั่งให้เทลโค2 SMS เลยแต่ถ้าเราไม่มีเซลล์บอร์ดแคสมันก็ช้าแบบนี้อยู่ดีครับเช่นกันครับถ้าเรามีเซลล์บอร์ดแคสแล้วแต่ระบบสั่งการยังเป็นแบบวันนั้นที่ต้องส่งหนังสือราชการเขียนเป็นเลขไทยและส่งต่อไปให้หน่วยงานอื่นส่งต่อไปให้เอกชนแล้วถึงจะส่งได้ประชาชนก็จะได้รับข้อมูลที่ช้าและไม่ทันการอยู่ดีครับท่านประธานครับ ผมเข้าใจดีว่าเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยมันอาจจะพยากรณ์ลุวงหน้าได้ยากนะครับถ้าทําได้เนี่ยเราอาจจะต้องอยู่ไกลแล้วก็อาจจะลุวงหน้าได้แค่เป็นหลักวินาทีเท่านั้นแต่สิ่งที่สําคัญนะครับก็คือเราไม่ได้ใช้ระบบแจ้งเตือนมาเฉพาะสําหรับเหตุแผ่นดินไหวเท่านั้นนะครับแต่เหตุอุทกภยัยน้ําป่าพายุหลายๆอย่างที่เราสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแจ้งเตือนประชาชนได้เช่นกันผมทราบนะครับขอสไลด์ถัดไปครับขออภัยครับว่าท่านายกเนี่ยได้สั่งการให้ใช้ระบบเบอร์ชู เซลล์บอร์ดแคสต์ไปก่อนนะครับแต่มันก็จะยังเ,เจอปัญหาเดิมๆนะครับเพราะว่า iOS เนี่ยก็ยังต้องใช้ SMSU อยู่ดีลองย้อนกลับไปที่ผมไอพี่ปลายงบประมาณวาระหนึ่งนะครับวันนั้นผมบอกท่านประเสริฐที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ว่าท่านต้องไปคุยกับ Apple ได้แล้วว่าเซลล์บอร์ดแคสต์เนี่ยของมาตรฐานที่เราจะใช้กับแอปเปิลเนี่ยมันคือมาตรฐานแบบไหนเขาจะได้เปิดระบบให้เรานะครับดังนั้นช่วงระหว่างนี้เราต้องมีช่องทางสำรองอื่นๆที่สามารถเตือนภัยให้ประชาชนรู้ได้เร็วที่สุดนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ เรามาดูอันนี้จริงๆอันนี้ผมอยากข้ามไปเลยนะครับดูดูจากคอมเมนต์อะไรนะครับรีวิวเนี่ย useless นะครับ useless กับ useless นะครับข้ามไปเลยครับไม่มีประโยชน์ครับต่อไปนะครับไลน์ alert จริงๆอันนี้เนี่ยเราร่วมมือกับทางไลน์มานานแล้วนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามไลน์นี้อยู่2องแสนสามถ้าเราโปรโมทดีๆเนี่ยผมคิดว่าช่องทางนี้ก็พอจะเวิร์กนะครับขอสไลด์ถัดไปได้เลยครับ จริงๆเรามีประกาศของกสทชตั้งแต่ปี2555นะครับคือเรา,าเราเนี่ยสั่งให้เขาเนี่ยพร้อมที่จะออกอากาศคําบรรยายเป็นตัวอักษรวิ่งข้างล่างแบบเหมือนที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยแหละครับหรือว่าออกอากาศวิธีเตือนภัยอื่นๆเช่นสัญ,ญลักษณ์หรือสีตามมาตรฐานที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้กําหนดได้นะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นประมาณไหนนะครับสไลด์ถัดไปนะครับ ลองไปดูในอาร์มคลิปนี้นะครับลงไว้3ปีแล้วครับว่าจริงๆเราควรจะทําอะไรบ้างนะครับลองไปดูกันได้แล้วเมื่อไม่นานมานี้เมื่อวีคที่แล้วก็ในอาร์มก็เพิ่งลงอีกคลิปหนึ่งเรื่องเซลล์บอร์ดแคสเช่นกันนะครับเราบังคับให้เอกชนเตรียมพร้อมมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าและแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของมันนะครับแล้วจริงๆช่องทางนี้มันก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวด้วยนะครับปิดสไลด์ได้ครับสรุปครับท่านประธานจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับ ผมคิดว่าความสำคัญของระบบแจ้งเตือนนี้เนี่ยคือเราจะต้องทําให้ประชาชนรับทราบว่าตอนนี้มันกําลังเกิดอะไรขึ้นและเขาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเพราะเหตุที่มันต่อเนื่องกันมาเนี่ยผมคิดว่าประชาชนเนี่ยพอไม่รู้และเกิดอาการแพนิควันก่อนมีการสั่งอพยพทั้งที่จริงๆแล้วไม่มี after shock ดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นสาเหตุสําคัญเลยก็คือวันนั้นเขาไม่รู้อะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันทําให้ความกลัวของเขาเนี่ยมันต่อเนื่องยาวนานมาอีกหลายวันนะครับ สุดท้ายก็ท่านประธานนับถึงวันนี้นะครับเป็นเวลา5ปีหลังจากที่ผมได้อภิปรายเรื่องเซลบอร์ดชาส์ครั้งแรกในสภาทั้งๆท,ท,ที่เรื่องนี้เนี่ยตอนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สหรัฐอเมริกาใช้มานังแต่ปี2006เกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือมาเลเซียใช้มาตั้งแต่ปี2010ผมพยายามผลักดันเรื่องนี้มานานครับเพราะผมว่าเพราะผมคิดว่าระบบเตือนภัยมันไม่ใช่แค่ตัวอักษรที่ส่งให้กับประชาชนครับแต่เวลาสองชั่วโมงที่ประชาชนรู้ว่าน้ํากําลังจะท่วมบ้านเนี่ยมันคือเวลาที่พวกเขาจะขนทรัพย์สิน พาครอบครัวออกไปสู่ที่ปลอดภัยได้ทันการหรือเวลาแค่เสี้ยววินาทีครับที่ประชาชนรู้ว่าสถานที่ที่เขาอยู่กําลังเกิดเหตุวินาศกรรมเกิดเหตุการณ์ยิงขึ้นเนี่ยมันหมายถึงชีวิตของคนอีกหลายคนที่เขาจะได้กลับบ้านไปเจอคนที่พวกเขารักอย่างปลอดภัยในวันนี้อย่างน้อยผมก็ยินดีที่กระแสสังคมทําให้รัฐบาลหันมาจรงิงจัง,จงกับเรื่องนี้และเร่งรัดเรื่องนี้และหวังว่าเราจะมีระบบเตือนภัยที่พร้อมสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดครับขอบคุณครับ